สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Epoch กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้พี่จะพาท่านผู้ชมมาเล่นต่อกันจาก EP ที่แล้วเลยก็คือเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปทำการอัปเกรดบอสแล้วก็ตีบอสนะท่านผู้ชมเนาะซึ่งตอนหลังจากนี้ไปก็ประมาณอีกสัก1-2 EP ก็จบแล้วทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วใน live stream ของเราก็ทำการเคลียร์ไปหลายตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ summon ตัว Tek ตัวนี้มานะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นการ เอาตัวไปตีบอสหาวัตถุดิบในการ craft ของ แล้วก็เราได้เรียกไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะทุกคนนะเป็นเดซโซตัว tame version นะน้องๆ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันไม่ยากนะ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งในตัวที่ว่าเราไม่ต้องไปตีบอสแล้วสุ่มตัว tame เกิดมานะ เรา craft ตัว tame ออกมาได้เลย craft แล้วกดใช้ก็ได้เป็นตัว tame มาเลย ทุกคนไม่ต้องจับ ส่วนไอ้ตัวพวกนี้มันมีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะ ซึ่งนี่มีน้องๆมาบอกว่าเนี่ยไอ้2-3ตัวเนี่ยมันมีโอกาสที่ตีแล้วจะได้ตัว tame เหมือนกันแต่ไม่รู้จะทุกตัวหรือเปล่านะน้องๆนะไอ้ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีหรือเปล่า แต่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้2ตัวนี้มีนะไอ้2ตัวนี้มีนะไอ้ตัวนี้ก็น่าจะมีนะทุกๆคนนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดแต่พี่พยายามตีไปหลายตัวเหมือนกันนะตีแล้วมันก็ไม่ได้นะเราก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันจะมีหรือเปล่าหรือยังไงอะไรยังไงนะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปกันก็เดี๋ยวเราจะทำการ craft ของเห็นป้าของเราขาดอย่างละตัวแล้วเนี่ยคือมันขาดไม่เยอะไงเดี๋ยวพี่จะทำการตีบอสไอ้4ตัวนี้ด้วยนะ EP นี้เนาะก็เราขาดแค่ Energy Ring อย่างเดียวเดี๋ยวพี่จะ craft ทิ้งไปก่อนเราค่อยไปเปลี่ยนร่างกันนี่ Energy Ring เรา craft ได้100โอเคให้เขา craft ไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้พี่เอาของมาใส่ในตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วแหละก็มันมีค่อนข้างจะหลายอย่างนะแล้วก็ส่วนที่พี่เอามาก็ยังไม่ได้ใส่ก็จะมีไอ้พวกนี้นี่เอ้าอ๋อ <laughs> Energy Ring พี่มีอยู่แล้วนี่ว่าทุกคนเอ้ยพี่ก็ลืมไปไม่เป็นไรหรอกมัน craft ไปแล้วก็ปล่อยมันไปลืมว่ะ cancel ก่อนโอเค cancel คือพี่ลืมไปว่าพี่เอาออกมาจากตัวไงโอเคมันขาด Energy Ring แล้วก็ขาดอะไรนะตะกี้น่ะมันขาดเหมือนจะเป็นไอตัวนี้ไอตัวนี้พี่ craft ทิ้งไว้อยู่นะ craft ใน live stream นี่แหละหรือยังไงนี่แหละพี่จำไม่ได้นะแต่ว่ามัน craft มาแล้วนี่เดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนร่างกันก่อนนี่มันใช้ในการ artifact ของหลายๆชนิดมารวมเป็นกันนะทุกคนนะมันก็เลยได้ไปเป็นอันนี้นะ artifact เราเยอะอยู่แล้วไงก็ไม่มีปัญหาอะไรโอเคตรงนี้ก็น่าจะอ๋อขาดอะไรเนี่ยเฮ้ย ทุกคนเอ้ยมันขาดไอ้นี่ว่ะมันขาดไอ้ ของเจ็ดเทพอะหน้ากากโทรศัพท์เจ็ดเทพน้องๆมันไม่มีว่ะพี่เดี๋ยวพี่ลืม เดี๋ยวพี่ขอไปตีแป๊บหนึ่ง ลืมไปเลยน้องๆ ตีตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเสกเจ็ดเทพมาตีดีกว่า ลืมไปไงน้องๆเอ้ย นี่เอาตัวนี้ เอามาตีสักกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7เอาแค่นี้แหละ เราจะได้เอาของมาด้วยไง ป๊าบ โอเคน่าจะพอแล้วแหละทุกคนจริงๆแล้วมันใช้ไม่เยอะมันตีอย่างเงี้ยมันก็ได้ไงตัวนี้พวกนี้มันเกิดเยอะนะ มันเกิดตามแมปเยอะแยะไปหมดแต่ขี้เกียจไปหาทีละตัวน้องๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ มันง่ายๆ คือมันได้เป็นของที่ได้จากมันอยู่แล้ว นี่ไงโอ้ในตัวมันก็มีนี่หว่าไอ้บ้าเมื่อกี้ได้มา500จริงๆแล้วเอาแต่500ในตัวมันก็พอนะ ลืมไปขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคของครบแล้วน่าจะไม่มีอะไรขาดแล้วนี่ ปั๊บเห็นปะครบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกนะไอ้ตัวนี้มันใส่ speed costume ไม่ได้นะน้องๆมันจะเห็นไหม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  พอใส่ speed costume ไม่ได้ปุ๊บมันก็จะเร็ว หมายถึงว่ามันจะหมุนตัวลำบากอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไอ้นี่ไปก่อนเลยดีกว่าเปลี่ยนร่าง ปั๊บแล้วก็เรียกไอ้นี่คืน ระหว่างนี้ก็รอให้มัน craft ไปนิดนึงเราจะกระโดดลงไปด้านล่าง เราจะไม่ขี่ ปั๊บ แล้วก็ speed ไปเลย slow-mo 10ปั๊บ ได้ไหม เรียบร้อยไปสิทุกคน ปึ๊บเฮ้ยมันเป็นสีชมพูเป็นสีม่วงเฉยๆเหรออ๋อมันเป็นรอยัล อ๋อโอเคมันเปลี่ยนร่างในครั้งเดียวนะน้องๆนะก็โอเคไม่ว่ากัน โอเคเป็นรอยัลแล้วนะ ตอนนี้มันเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยลืมเอาที่ขี่ออกโอ้โหซวยจริงๆเลย โอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยว ที่ขี่ในโต๊ะน่าจะยังพอมีอยู่น้องๆโอ้โหบ้าเอ้ยลืมไปเลย น้องๆพี่ลืมเอาที่ขี่ออกว่ะ ไปขอไปหาที่ขี่แป๊บนึง โอ้พลาดเลยเดี๋ยวออกมาก่อน อ่ะ ปั๊บโอเค เดี๋ยวเราจะเอา ไหนวะ ไอเดด นี่ที่ขี่เรามีเยอะดีนะเราเก็บไปเยอะ เราไม่ได้โยนทิ้งไปทั้งหมดนะเพราะว่าเราเปลี่ยนร่างเลยที่ขี่มันจะหายไปด้วยนะทุกคนพี่ก็ลืมไปเลย อันนี้น่าจะใส่ speed costume ได้แล้วร่างสองร่างแรกมันใส่ไม่ได้นะ นี่ไงโอ้ชิลแล้วคราวนี้ ดูดิ ดูดิ มันต้องอย่างนี้ถึงทุกคนถึงจะหมุนตัวได้ง่ายมันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปตีอะไรกันเดี๋ยวเราขออนุญาต craft บอสไปด้วยเราจะได้เดี๋ยวเราจะต้องทดสอบบอสไปเลยนะอย่างที่บอกอะบอสที่เราเคยตีกันไปใน EP ก่อนๆใช่ไหมมันจะเป็นบอสไอเดสโซกับบอสโกดคิงอันนี้เราตีกันไปแล้วนะเราจะไม่ตีแล้วทุกคนเราตีกันบ่อยแล้วซึ่งบอสระดับถัดไปก็คือจะเป็นตรงนี้2ตัวนี้แล้วก็จะเป็นอีกที่เหลืออีก2ตัวก็ตัวไหนวะ ทุกคนอ๋อ2ตัวรู้สึกว่าจะไม่มีในนี้นะมันจะปลดล็อกมาเอง จะเป็นไอ้เจ้า2ตัวนี้อันนี้นี่2ตัวนี้2ตัวนี้มันมาตีด้วยเลยโอเคเอาเดี๋ยวโอ้โห ขาดว่ะ ขาดอีกแล้วอ่ะอ๋ออันนี้มีอยู่เหมือนจะมีนะ มีปะ ขาดอะไรล่ะ เอาขาดอันเดียวอ๋อนี่มีพอดีเลยโอเค เฮ้ยแต่จริงๆแล้วเราก็มีนี่หว่า เอ้าโอ้โหมีอยู่โอ้โหเสียดายของไหมล่ะ ทุกคนโอ้โห เดี๋ยวก่อน พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะตีแค่อย่างละตัวพอทุกคนเดี๋ยวพี่เข้าไปตีหลังไมค์ถ้าเราได้ตัวเทมมาเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นให้ดูกัน EP หน้าก็แล้วกันนะ โอเคตอนนี้เรามี3ตัวแล้วเนาะมี1 2แล้วก็3ตัวเนาะอีกตัวหนึ่งมันขาดอะไรวะน้องๆมันขาดไอ มันขาดไอ้นี่ว่ะ อ๋อมันขาดไอ้โอเคพี่ขอเสกเลยดีกว่าน้องๆขี้เกียจไปตีแล้ว badge B A D G E อันนี้ เอาไม่เยอะเอาไม่เยอะเอา12อันพอเอาเดี๋ยวนี่12อัน badge อันนี้ ใช่ปะวะ ใช่ปะวะทุกคน ลืมอ่ะเอามาก่อนมันขาดอะไรบ้างวะลืมไปแล้ว เอามาเลยทุกอันเลย เราจะเอาไปตีมันตัวหนึ่งจริงๆแล้วคือมันมีโอกาสได้ตัวเทมหมดนะอย่างที่บอกอ่ะ ขี้เกียจแล้วน้องๆขี้เกียจไปหาตีกันเราตีมาเยอะนะเราก็ใช้หมดเราก็เลยไม่ได้ไปตีขาดอะไรเนี่ย เอ้าบายเทนโอ้โหลืม ผิดอันผิดอันผิดอัน B A D G E off by อันนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าเราเอามาแล้วเหรอน้องๆไม่เป็นไรน่าจะยังไม่ได้เอามา โอเคน่าจะได้แล้วแหละ เรียบร้อยโอเคครบแล้วเดี๋ยวเอาออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะไปตีกันเลยดีกว่าทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้า เฮ้ย ทุกคนอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย ล่างเหรอ โอ้โหของอย่างเยอะ เฮ้ย หาไม่เจอว่ะน้องๆ <laughs> ของหาเยอะของเยอะจัดหาไม่เจอ เดี๋ยวพี่หาก่อน เฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ อ๋ออยู่นี่โอ้โหตาถั่ว พี่เก็บของไปก่อน อย่างอื่นเราไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราจะเก็บไปเลยไอ้พวกนี้มันเกะกะมากเลยน้องๆเอ้ย อันนี้เกะกะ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  ขออนุญาตเก็บหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนร่างแล้วไอ้ตัวที่เราเปลี่ยนร่างเราก็เปลี่ยนกันไปหมดแล้วก็มีแต่ไอ้พวกนี้ที่มันไม่จำเป็นนะ มันของมันเยอะเกินไงทุกคนนะมันก็เลยจะดูแบบเกะกะลกหูลกตาไปนิดนึง เก็บพวกนี้ก็จะเก็บนะเนี่ยไม่ได้ใช้หมดเลยเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เต็มไหมวะนี่เป็นดาบเทพ อ่ะเอาประมาณนี้พอทุกคนไปเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเอาลองไปเล่นกันดีกว่าทุกคนเจ้าตัวนี้ ปุ๊บขึ้นก่อนมาเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันขออัพเลเวลก่อนนะเรามี EXP เยอะอยู่นะ medium 70เลเวลอันนี้เป็นระดับขั้นใหญ่เลยนะเอามาเลยเอาให้เต็มๆไปเลย เต็มแล้วนี่85โอเคเอาเลือดไปก่อนตอนนี้เลือดเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะ10โอ้เยอะว่ะ เอา damage ไปด้วย damage จะไม่ขึ้น เราต้องมาลองกันอีกทีหนึงนะว่าเขาจะตีแรงมากน้อยขนาดไหนแต่น่าจะตีโหดเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะเพราะเราอัปเกรดมาขนาดไม่อัปเกรดเขาก็ยังตีบอสสบายๆเลยนะไอ้บอส4ตัวที่เรา craft มาตะกี้น่ะ คนมันตีสบายมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปด้านนอก เดี๋ยวขอดูเลือดน้องก่อนนะ ขอดูเลือดน้องนิดนึง 3B ว่ะทุกคน อ๋ออัสตารอสโดรยอน อุ้ยได้เรื่องว่ะโอ้ได้เรื่องอยู่นะ ลองดู skill ก่อนคลิกขวา โอ้โหแรงจัด คลิกขวาและคลิกซ้ายก็กัดปกตินะกด C ปั่นหาง ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ control นี่โอ้โหพันล้านจากก่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนร่างแค่300 ล้านนะกด X อะ X เล็ก minion โอเครู้กัน Q ไม่มี control เอ้ย control เอ้ยไม่ใช่สิกด R เป็นพลัง อุ้ย Q ไม่มีแต่ R มีพลังใหม่มาเพิ่มนะโอเคมาเดี๋ยวเราเอาตัวแรกมาลองตีกันก่อนเลยดีกว่านะทุกคนนะไอตัวนี้เป็นกาจานะกาจาไอตัวนี้มีตัว tame หรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันมีน้องๆเหมือนจะบอกมานะอ่ะตัวนี้ก่อนมาตัวแรกมาลองกันก่อน survey กันก่อนมึงออกไปก่อนดิไอพวกมึงเนี่ยเอ้ยเกะกะว่ะ เดี๋ยวเราจะเรียกให้ลูกเราจะไปตีด้วยไอ้ลูกแต่ละลูกเราน่าจะไม่มีปัญญาไปตีมันตายหรอกมั้ง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราค่อยว่ากัน รอมัน summon มาก่อนตัวแรกนะกาจาขอให้ได้ตัว tame ที่เถอะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องไปเสกตัว tame มาเล่น รอแป๊บนึงใกล้จะมาแล้ว นี่ไงกาจาคือเสือ ไปตี เฮ้ยลูกๆกูหายไปแล้วปะโถเอ้ยยิงปะปุ๊บดอกเดียวหูยแรงจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงจัด ปั๊บโอ้โหสองทีกับตาย โอ้นี่ปกติเราไม่แปลงร่างมันก็แรงอยู่แล้วพอแปลงร่างปุ๊บยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดสิ มา ตกลงมาสิไม่ตายวะไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ อ่าฮะไม่ได้ตัว tame น้องๆเอ้ยไอกาจามันมีตัว tame หรือเปล่าวะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะ ถ้ามันมีมันจะขึ้นมาในนี้ กาจาอ๋อกาจาไม่มีตัว tame หนูอ๋อโอ้ยเดี๋ยวมีนี่หว่าเอ้า อ๋อเอ้ยทำไมมันมีหลายเวอร์ชั่นปะอ๋อดูว่ามันเป็นอันนี้แล้วก็เปลี่ยนร่างไปอันนี้หรือเปล่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยปะ โอ้เราไม่ได้ตัว tame อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันงั้นก็ โอเคถือว่าตัวแรกเราจัดการได้แล้วนะ ชิวๆเลยนะทุกคนนะกาจาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรนะทุกคน สงสัยวะ นี่อะไรอะ แสงอะไรอะ ทางมันบักแสงแล้วมั้งคิดว่าคิดไปเองมั้ง มาตัวแรกจัดการไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวที่เป็นระดับเดียวกับกาจามาต่อเลยนะไอตัวนี้มันเป็นระดับถัดไปนะ ระดับเดียวกับกาจาตะกี้เอาเดี๋ยวอ๋อตัวนี้ มันเป็นมันน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็นตัวคล้ายๆแบบตัวเล็กปะ พี่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วน้อง มาตัวที่สองตัวที่สองเราจะเคลียร์กันให้หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเคลียร์ไม่หมดเราก็จะไม่จบกันไม่ได้ไง มาเรียกลูกมาก่อน นี่ลูกมากี่ตัวเอ่ย4-5 ตัวโอ้20 กว่าวิเองว่ะ ตัวถัดไปตัวถัดไป มาเร็ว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  ตัวนี้นั่นไงไปเลยจัดการลูกโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยยา ป๊บเอาดอกเดียวร่วงเฮ้ย ไอตัวนี้อ่อนดอยกว่าไอกาจาเยอะเลย เฮ้ย บ้าไปแล้วน้องๆ โอ้โหอ่อนมากเลยนะไอตัวเนี้ยดอกเดียวหลับ แรงเวอร์ โอ้ยทั้งนี้บอสสุดท้ายเราอาจจะตีไหวก็ได้นะทุกคน เฮ้ยเราได้อะไรมาไม่รู้เมื่อกี้พี่ก็ดูไม่ทันนะเอาแต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นระดับต่ำกว่ามันเป็นระดับต่ำกว่าตัวปกตินะไอตัวสองตัวหลังที่เราจะตีกันนะมาเดี๋ยวเรามาตีตัวถัดไปดีกว่าทุกคนเนาะตัวสองตัวนี้ตัวที่เหลือก็เป็นเจ้าตัวนี้ ก็ถ้าเกิดทันนะ จริงๆแล้วอะ ทันเดี๋ยว EP หน้าเราก็อย่างที่บอกกันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวพี่อาจจะเสกตัวมาลองเล่นให้ดูเลยก็ได้ แล้ว EP หน้าเราค่อยตีบอสสุดท้ายกันโอกาสที่มันจะออกตัวที่มันเทมอะค่อนข้างจะน้อยมากนะน้องๆนะมันก็เลยจะยากนิดนึง นี่ไงไอ้เจ้ามังกรโหดตัวนี้ ป๊าบปุ๊บโอ้โหครึ่งหลอดไปสิครึ่งหลอดไปสิ มา เอายัง พลัง เฮ้ย ยิงไปยิงไปยิงไปมันอันนี้มันโหดไอ้ตัวนี้มันโหดระดับมันสูงระดับมันสูงมันก็จะโหดนิดนึงเฮ้ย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 ฟาดหางก่อน เฮ้ยมันไม่อยู่ในระยะว่ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นก็ยิงไปอย่างนี้ยิงหางอย่างเดียวพอ ป๊าบ ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพูดโอ้โหยุบ โอ้โหเลือดเราขนาดนี้เรายังยิงเรายุบได้อ่ะเอ้าโอ้โห100 กว่าล้าน เฮ้ย ปุ๊บเรียบร้อยไปสิเรียบร้อยไปสิเห็นตามไม่ได้ตัวเทพอีกแล้วน้องๆ เราดวงไม่ดีหรือยังไงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะสังเกตปะ เอ้ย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 พลังมันยังอยู่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ยแรงนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหนี่ถ้าเราไม่มีโล่เราก็คงจะตายไปแล้วแหละทุกคน เห็นปะไม่ได้ตัวเทมมานะอย่างที่บอกอะอาจจะต้องเสกมาลองเล่นกันถ้าเสกก็อาจจะเสก2ตัวแรกก่อนนะเดี๋ยวไอ้พวกไอ้ตัวนี้ไอ้2ตัวหลังก็เอามา EP หน้าแล้วไปตีบอสท้ายกันนะไอ้2ตัวเนี้ยมาเดี๋ยวเรามาตีตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวที่4ของวันนี้นะที่เป็นบอสที่เราจะไล่เคลียร์กันนะ เราคาบมาตีกันได้หมดแล้วแหละก็อย่างที่บอกอะเราลองตีกันมาแล้วเราทดสอบแล้ว ไหวเราไหวเราไหวแต่ถ้าไม่เปลี่ยนร่างนี่คือเราจะค่อนข้างจะโดนหนักนะดอกหนึ่งนี่เกือบหมดหลอดนะทุกคนแต่พอเราเปลี่ยนร่างมาปุ๊บแล้วก็คือเราสบายเลยชิลจัดเลย มันตีเรายุบนิดนึงเหมือนกันนะแต่เราก็โอเคนะกันได้เยอะกว่าเดิมเยอะมากเลย ขอมานิดนึงนิดนึงนิดนึงเอาลูกๆเลือกมาก่อนดีกว่า ป๊าบ ไปตี ไปจัดการลูกไปจัดการเอาลูกส่งไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตีไม่เข้า ลูกตีไม่เข้าโอ้โห 29B ไอ้บ้าเอ้ยแรงจัด ปุ๊บโอ้ยเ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 อ้ยโอ้โหครึ่งหลอดโอ้โหโดนครึ่งหลอด เราโดนครึ่งหลอดโอ้โหเออเออ ยิงไปก่อนโอ้ตีมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่วะเฮ้ยมันกันดี มันกันดียิงไปยิงหางยิงพลังหางนี่จะแรงสุดแล้วทุกคนนะถ้าใครเล่นน่ะกดคลิกขวานะแรงสุดแล้วเรียบร้อยไปสิเรียบร้อยไปสิ เรียบร้อยไปไหนตัว tame วะโอ้โหไม่เคยให้ตัว tame มาเลยหรือมันไม่มีวะน้องๆโอ้บ้าบอคอหอยพอกแล้วตีกี่สิบตัวก็จะได้วะใน live stream เราก็ตีกันไปหลายตัวมากนะทุกคนแต่ไม่ได้ ว่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกคือเป็นว่าเราฆ่าบอสเกือบหมดแล้วเหลือแต่แค่บอสสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะไอตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู บอสสุดท้ายนะตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะอันนี้บอสสุดท้ายนี่โหดมากมีชุดเกราะเทคด้วย โหดจัดๆเลยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใน EP หน้าเดี๋ยว EP นี้เราเอาตัวนี้กลับไปบ้านก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่จะลอง หาเสกตัวที่เป็นบอส1 2 ใน 4 ตัวที่เราเอามาตีตะกี้นะเอาเวอร์ชั่น tame มาให้น้องๆดูนะทุกคนนะแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้พี่กลับไปแล้วนะครับทุกคนก็เราได้ตัวดำมาเล่นแล้วหนึ่งตัวกาจานะทุกคนนะไอเสือที่เราเอามาตีตะกี้เป็นบอสนะซึ่งตัวนี้นะเป็นตัว tame ตัวเดียวที่เราสามารถเอาออกมาได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันจะมี2เวอร์ชันนะอีกเวอร์ชันหนึ่งมันอาจจะเป็นการจะต้องเติมเงินให้กับ mod แล้วทุกคนจ่ายเงินแล้วเขาถึงจะปลดให้เราเล่นนะซึ่งอันนั้นเราจะละไว้ดีกว่าคือมันเป็นเวอร์ชันเดียวกันมันเป็นคนละเวอร์ชันกันนะคือน่าจะเป็นแบบคนละสีหรือคนละแสงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะเดาๆเอาก็แต่ส่วนอีกตัวหนึ่งคือเอาออกมาไม่ได้นะทุกคนไอตัวนี้ไม่มีตัว tame นะน้องๆไอตัว ไอตัวนี้นี่ไอตัวนี้ไม่มีแล้วตอนนี้เราเอา2ตัวตัวนี้เดี๋ยว2ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยพี่ค่อยว่าEP หน้าเนาะเพราะอย่างที่บอกมันเป็นระดับที่สูงกว่านะไอตัวนี้ก็ไม่มีตัว tame เหมือนกันนะไอตัวนี้เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะ โซควิลินนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะให้ดูถ้าเกิดเป็นกาจามันจะมีที่เราออกมาตะกี้ใช่ไหม โซควิลิน โซควิลินเห็นปะ มันไม่มีเห็นปะตัวนี้ไม่มีตัว tame นะเพราะกด Q ไป มันจะไม่ได้เขียนโซนะมันจะเขียน SOU แล้วก็ Q ไปเลยนะ ถึงจะเขียน L ไปก็ไม่มีนะนี่มีแต่กาจาเห็นปะ อันนี้เห็นปะอันนี้เราจะรู้กันนะว่าเขาไม่มีตัว tame นะมันเป็นแต่บอสอย่างเดียวซึ่งอย่างที่พี่บอกไปก็ กาจาก็ไอ้2ตัวนี้เอาออกมาไม่ได้นะเป็นเวอร์ชันเติมเงินที่เราออกมาเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้ เอาออกมานะก็เราเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาเล่นไอ้ตัวกาจากันอีกหนึ่งตัวดีกว่านะทุกคนนะก่อนจะปิด EP นี้เนาะก็ตามนี้ โอเคตัวที่ tame บางตัวมันก็ไม่มีตัว tame มาเดี๋ยวเราไปดูกันด้านนอกดีกว่าทุกคนว่ามันจะยังไงนะเพราะว่าคิดว่าน่าจะอลังการนะ อุ้ยโอ้ใส่ costume ได้ด้วยนี่ว่าทุกคนโอ้โห ตัวละครบักเอฟน้องๆเอ้ยโอ้โห ดูความอลังการซะก่อน ว้า เห็นไหม ยักษ์ใหญ่ ใหญ่มากโอ้โหอลังการมากเลย มาเดี๋ยวเรามาลองเดิมๆตัวนี้ยังไม่ได้ up level นะคลิกซ้าย กัดโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ได้ up level ดูเลเวลซะก่อนยังไม่ได้ up สักนิดนึงนี่เดิมๆ เดิมๆแรงมากเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะ เอ้าชิบหายแล้วเฮ้ยเธอทำไมมึงออกมาล่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ตีไอ้นั่น บอสออกเฉยเลย เดี๋ยวขอ up ก่อนขอ up พลังก่อนเดี๋ยวตุยโอ้โหกูยังไม่ได้ up เลยตีไอ้เจ็ดเทพ เจ็ดเทพเจ็ดบาปนะออกมาเฉยเลยเดี๋ยวโอ้โหกูสาลองเดิมๆมึงจะบ้าเหรอเดี๋ยวกูยังเตรียมตัวไม่ทัน โอเคเดี๋ยวพอไหม30ป่ะ30เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคเอาแค่นี้พอที่เหลือเราจะเป็น damage นะทุกคนบอสมันออกมาต่อหน้าต่อตาเราเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูดิ เลือดเดิมๆเท่าไหร่ อุ้ยป้า200กว่า B 249 B เอ้ย300 B นี่หว่าเอาละมาเด้อมาเจอกันหน่อยเจอกันเอาตาย ดอกเดียวตายเลยอู้เด็กมือนี่แรงเกินอันนี้แรงเกินต้านเลยทุกคนเลย โอ้นี่มันเกินเบอร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปตีบอสสุดท้ายดีกว่าไอ้ตัวนี้คลิกขวาคลิกขวากัดคลิกซ้ายตบ กดซี่ ปุ๊บ โดนไหม อ้าวไม่เป็นการล่อมันเหรอโอ้โหทีเดียวโอ้โหเจ็ดเทพนี่คือแบบเด็กๆเลยอะน้องๆกดซี่ ช็อตไปสิวงกว้างเรียบร้อยโอ้โหกว้างจัดเลย วันนี้มันระดับพลังเทพเจ้าชัดๆเลยนี่หว่า เฮ้ยยะ แต่มันบินไม่ได้นะน้องๆนะมันก็มันมีพลังแต่มันบินไม่ได้กดซี่ไปเฮ้ยเดี๋ยว control ก่อน control ไม่มี X ล่ะ X น่าจะ delay อยู่ Q ไม่มี R ไม่ R เฮ้ย R มีว่ะ เฮ้ย R ก็มีช็อตเหมือนกัน โอ้โหสายฟ้ากระหน่ำ summer sale เอาละทุกคนเอาละ skill มีคลิกซ้ายคลิกขวากด C กด X กด R นะน้องๆนะอุ้ยนี่ไงเจ็ดเทพกด R ไปหนึ่งดอกเอา delay อยู่กด X ไป X ไป C X ไป C ซากเซิร์กก็ไม่เหลือ โอ้โหอลังการจัด มา R ไป R ไปโอ้โห พลังติดลบเลยอะตัวเนี้ยตั้งแต่เล่นมายังไม่มีใน mod นี้ยังไม่มีตัวไหนเลยทุกคนที่พลังติดลบนะตัวนี้ลบ 2,000 ล้านอะแบบพลังแบบตึงๆเลยทุกคนเลย โอ้โหจัดเกิน จัดจ้านย่านในย่านนี้เลยจะบอกให้โหดจัดเลยนะเนี่ย โอ้โห งั้นเดี๋ยวขออนุญาตจัดศึกให้อีกสักหน่อยดีกว่านะทุกคนแล้วปิดท้ายก่อนที่เราจะปิด EP กันนะเราขอจัดเป็นไอ้หนักๆไปเลยดีกว่าเอาเป็น ไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อกี้เราตีกาจาที่มันเกิดมาเองแล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอสคูลินมาด้วยเดี๋ยวซอไม่ใช่เอสคูลินเดี๋ยวซอคูลินอันนี้เอามาหนึ่งตัวอันนี้มันอย่างที่บอกอันนี้มันต้องเอามา summon เองนะมันต้อง craft แล้วมา summon เองตะกี้เรา craft มา summon กันแล้วแค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราเอามันมาตีด้วย เอาเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยอยู่ในตัวไดโนเสาร์วะ นั่นไงกูว่าแล้วโอ้โห เรียกมันเลยดีกว่า นี่ มาขอแถมอีกสักหน่อยอีกสักหนึ่งรอบอีกสักหนึ่งกระเบื้อง ขอตีสัก 3-4 ตัว รับรองตายอยู่แล้วแหละไอ้พวกเนี้ยช็อตตายอยู่แล้วแหละถ้าระดับเนี้ยนะทุกคนนะไอ้บอสสุดท้ายก็น่าจะไม่รอดถ้าเจอไอ้ตัวนี้เข้าไปอะ โล่ด้านขวาเป็นสีม่วงเลยทุกคนน่าจะมีพลังป้องกันค่อนข้างจะสูงนะ ดูเอฟเฟกต์แสงออร่าสีม่วงรอบตัวเราสิดูอลังแบบดูอลังการมากเลย มีวงเวท infinity รอบตัวตัวละครเราด้วย มามึงเจอกันแน่กด C ไป ป๊บโดนไหมไม่โอ้ยโดนโอ้ไม่โดนว่ะ หรือยังไงวะกด C X ปุ๊บทีเดียวถ้า X ตาย ถ้า X ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต โอ้ยพลังสะท้อนแรงนะเนี่ยโอ้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเด็กๆเด็กๆเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ๋อไม่ใช่คิดว่าอะไรตกที่พื้น เดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาต่อ ขอเอาไอ้ตุ้งมังกรมาด้วยนะ บัส ไม่ใช่สิ เฮ้ยบอสอะไรวะเฮ้ยมันชื่ออะไรวะทุกคนลืมว่ะ เดี๋ยวพี่ลืมชื่อว่ะ ไอตัวเนี้ยไอสองตัวล่างอะเอ้ยชื่ออะไรวะเดี๋ยวน้องๆแป๊บนึง แม่ลืมซะแล้วสิ ตีอยู่ตะกี้นี่ไหนวะแม่เมื่อกี้ก็ตีอยู่ตะกี้นี่ลืมไปแล้วอ๋อนี่ เนบูล่ากับบาเลียนออกเรียกบัสโทเนบูล่ากับบาเลียนเอ้ยเดี๋ยวนะบาเลียนเนบูล่าอ๋อเราคาบมาอยู่ตัวหนึ่งเราไม่ได้เอาออกมาเอาไม่เป็นไรงั้นเสกเลยทุกคนขี้เกียจละขี้เกียจไปเอาที่โต๊ะเอาเนบูล่าก่อนเนบูล่าตัวนี้มังกรเทพนะ เอาตัวนี้มาตีตัวนี้ไม่รู้มันมีตัวเทพหรือเปล่าแต่น้องๆว่ามันมีนะแต่มันสุ่มออกเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน EP หน้า ปั๊บ ตบธรรมดาไปก่อนลบ 2,000 ล้านเอ้ยโอ้โหตบ2ทีกับตายชิบหาย มาขอพลังหน่อยขอโชว์หน่อย มา เฮ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ยเอาดีๆกด C ไม่โดนกด C ไม่โดน ถ้างั้นก็โดน X ไปสิ skill X อะโอ้โหโดนทุกคนดูมันสะท้อน damage เรามาครึ่งหลอด ไอ้บ้าเอ้ยขนาดนี้เลยเหรอไอ้ตัวนี้มันโหด เดี๋ยวทำไมเรามันเหมือนมีพลังโปรแกรมอะไรอยู่ด้านหลังเราอะทุกคนเห็นปะ เห็นปะดูรอบตัวมีเหมือนพลังมี programming อะไรสักอย่างอะ วิอันนี้โหดว่ะเอาละเดี๋ยวเรามาลองตัวสุดท้ายกันดีกว่าบาเลียนใช่ไหม บาเลียนก่อนที่เราจะไปกันนะ มาลองกันเลยบาเลียน อันนี้เอาบาเลียนมาเลยตัวนี้ 500เท่ากันนี่แหละไป เอาหนึ่งดอก กด R ไปก่อนหนึ่งดอก พูดเกือบตายเกือบตายอุ้ยโอ้โหเราโดนสะท้อนครึ่งหลอดว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยสะท้อนมาได้ไม่เกรงใจกูเลย โอ้โหโหดเกิน บาเลียน Remain of the World ตายไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมชื่อมันเหมือนว่ามันมีตัว tame โผล่มาว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสิขอหาอนุญาตหาก่อนนะทุกคนถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยว่ากันบาเลียน มีป่ะ ไม่มีเนบูล่าล่ะเนบูล่าเอากันไว้ก่อนเผื่อมีตัว tame มาไม่มีโอเคเป็นอันรู้กันว่าไม่มีตัว tame นะทุกคนนะก็ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะทุกคนเนาะ EP นี้อาจจะดูสั้นนิดหนึ่งนะคือเป็นการมาเคลียร์บอสกันทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน โอเคทุกคน EP นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาจับตัวได้ดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ